กระบะยกสูงราคาไม่เกิน สี่แสน เพื่อนๆเชื่อไหมพามาชมรถตัวจริงกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้พวงชมพูเห็นครั้งแรกนะ รู้สึกตะลึงมากๆ เพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อนๆ เลขไมล์ หกหมื่น โล พวงชมพูรับประกันว่าไม่มีกรอไมล์ถ้ามีกรอไมล์มาเม้นว่าพวงชมพูได้เลย แล้วเอารถมาคืนได้เลยนะ พูดจริง แล้วคันนี้เพื่อนๆจ๋ารถบ้านมือเดียวกุญแจสองดอก พี่ๆดูสิคะ รถที่บอรถบ้านจับมาให้กับลูกค้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาคัดรถสภาพเกรด A จริงๆ พวงชมพูเนี่ยรีวิวจากใจเลยนะ ไม่มีแบบหมกเม็ด แล้วก็รีวิวตรงทุกคัน คันนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม อย่างที่พวงชมพูบอกดอกยางเต็ม ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ มีชายบันไดขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นลงลำบาก แล้วเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยพี่ๆอ่ะเรียกร้องแล้วถามหากันเข้ามาเยอะมากๆ ภายในตัวรถนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าเดิมตรงรุ่นนะ สามารถรองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ในการฟังเพลงได้ และที่สำคัญคันนี้มีใบตรวจโครงสร้างมาให้จากบริษัทกรูอินสเปคชั่นค่ะก็คือเล่มนี้ลูกค้าจะได้เอกสารตัวนี้กลับบ้านไปด้วย หรือว่าถ้าลูกค้านะคะ สนใจรถตัวนี้สามารถขอเอกสารเพิ่มเติมได้จากในช่อง TikTok ได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าหรือว่าทุกช่องทางของบอรถบ้านนะคะแถบด้านหลังเนี่ยรอยยุบรอยบุ๋มจากการใช้งานเนี่ยแทบไม่มีเลย มัน balance กันกับเลขไมล์แล้วเบาะตัวนี้ไม่ได้หุ้มใหม่นะจ๊ะเบาะเดิมมาเลยค่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถเริ่มมาจากแม็กไลเนอร์กันก่อนแม็กไลเนอร์เนี่ยไม่มีเจาะไม่มีไขไม่เคยบรรทุกหนักนะคะเพื่อนๆจ๋านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ คือทุกอย่างคือเรียบมากนะท้ายเนี่ยรอยอาร์คเดิม สีแต้มหัวน็อตยังคงอยู่ หายากไหมรถสภาพแบบนี้รถปี สิบเจ็ด จะหาสภาพแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ ทำไมบอรถบ้านหาได้ เราซื้อรถทั่วประเทศไทยนะคะ อยู่จังหวัดไหนเราก็วิ่งไปซื้อ ขอแค่รถคันนั้นไม่เดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งไปถึงหน้าบ้านเลย พี่ๆจ๋าคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อเงินสดจบราคานี้เลยอยากจะผ่อนคันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ต้นนะคะ ลูกค้าพวงชมพูบอกเลยว่ารีวิวจากใจเลย จากผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เลยนะคะ สนใจรถคันนี้บอกไปเลยว่าดูคลิปของพวงชมพูมา คอมเมนต์ใต้คลิป มีความคิดเห็นแบบไหนสามารถพูดคุยกับพวงชมพูได้เลยค่ะฝากไปด้วยค่ะกับ Isuzu D-Max ตอนครึ่งยกสูงคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หกหมื่น โลเกียร์ธรรมดาค่ะ อย่าลืมนะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ